วันนี้ตั้งมุมกล้องไม่ค่อยดีนะครับกราบขออภัยด้วยนะครับไม่ได้เจอนักเรียนนานตื่นเต้น
เดี๋ยวจะเล่นนะครับเล่นหลังหน่อยเล่นพูลอัพดึงตัวขึ้นไปน้ำหนักเท่าไหร่ เจ็ดสิบนะครับถ้าจะช่วยก็ประมาณหกสิบสี่กำลังดี ก็คือมันจะ support เราประมาณหกสิบสี่กิโล เหมือนมีคนอุ้มเราขึ้นไปแต่ข้อควรระวังเครื่องนี้ก็คือแรงกระแทกเวลาเล่นเสร็จมันก็จะดีดกลับนิดนึงต้องมีสตินะครับเกิดอะไรขึ้นห้ามปล่อยมือ นะครับดูโค้ช เจ็ดสิบเดี๋ยวผมลองห้าสิบเจ็ดก่อน ห้าสิบเจ็ดก็จะง่ายเอาขาเหยียบสองข้างตึบๆขึ้นไป ตึบๆขึ้นไปยืน เอามือจับกว้างๆนิดนึงตรงคอหักเห็นไหมทั้งสองข้างเอาเข่าวาง ห้ามปล่อยมือเกิดอะไรขึ้นห้ามปล่อยมือ ตัวตรงๆหายใจเข้าก่อนยกตัวขึ้นหายใจออกปึ๊บ แค่นี้ลงหายใจเข้าช้าๆดึงตัวเองให้ขึ้นเล่นเสร็จก็เอาขาแตะๆหาที่วางนิดนึงอย่าเพิ่งปล่อยมือขึ้นมาก่อนเบาๆนี่มันจะดีดขึ้นมาละ ค่อยๆไป และค่อยๆลงช้าๆ นะครับเดี๋ยวผมจะ เจ็ดสิบนะครับเอาห้าสิบเจ็ดลองดูก่อนถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยเอาใหม่ อันนี้คือเป็นท่าที่ยากที่สุดนะ ยากที่สุดเจ็บบ่ ตึงอ่ะลองดูมาเมื่อกี้เราดันไปแล้วไง อันนี้เราดึง มาลองดู แล้วพรุ่งนี้ก็จะมา ร่างกายจะไหวหรือเปล่ามา เชิดอกขึ้น ตัวตรงปล่อยลงมาหายใจเข้านะครับขึ้นหายใจออก หนึ่งอันเดี๋ยวมาช่วยเออทำได้ดีทำได้ดี อันนี้ช่วยไปห้าสิบเจ็ดกิโลสองไป ไปเรื่อยๆ สามไปพี่ทำได้มา สี่ ห้า เอาสิบครั้ง หกดีครับ ดึงให้สูงกว่านี้ เจ็ดหายใจเข้า หายใจออกแปดไป เก้า อีกครั้งหนึ่ง สิบโอเคค่อยๆเอาขาวางมือไม่ต้องปล่อยเอาขาวางทีละข้าง ค่อยๆยกเข่าขึ้นเบาๆจริงๆพี่ทำได้ดีกว่าที่คิดนะตอนแรกผมคิดว่าจะช่วยหกสิบสี่จะให้พี่เล่นประมาณหกโลเล่นเอง อันนี้คือเล่นห้าสิบเจ็ดช่วยห้าสิบเจ็ดนะ พี่เล่นคนเดียวสิบสามโล ไม่เป็นไร เพราะว่าผมยังไม่ได้ช่วยเลยอาทำใจเราจะเล่นสามรอบ เดี๋ยวรอบนี้ผมขอสิบห้าครั้งเดี๋ยวมาจะช่วยดัน สรุปผักขมอบชีสอร่อย
พอมี
อ๋อ ถ้าพี่ว่าอร่อยก็น่าจะอร่อย ผมจำไม่ได้ว่าผมกินยี่ห้อไหนอร่อย อยากรู้ว่าทำไมถึงพี่ติดไง ซานตาเฟ่เหรอ แต่เขาบอกในเซเว่นผักโขมกับชีสอร่อย
ชีสมันไม่ดี
จริงๆชอบกินชีสไม่กินพวกขนมปังแฮมชีสอะไรเงี้ยกินปะ
หมอไม่กิน
หมอไม่ให้กินแต่พี่ชอบกิน
ชอบกิน
อ่ะแล้วขนมขนมปังแฮมชีสขนมปังหมูหยอง
แฮมชีสมันแปรรูป ไม่กิน เมื่อก่อน
มันแปรรูป แต่แต่สำหรับนักวิ่งเป็นพลังงานที่ดีเลยนะเวลาวิ่งแล้วก็แวะเซเว่นอ่ะ
ขนมปัง หมอบอกว่าถ้าจะกินพวกนั้นให้กินทูน่า
อ๋อกินทูน่าแล้วมันจะ
ก็เลยไม่กินแทน
แล้วมันจะได้ feel ชีสยังไงก็คือชีสใส่ทูน่า
ใช่หมายถึงว่าถ้าจะกินพวกแฮมชีสผสมกับชีส
ทูน่าอะไร
คือฟิลชอบกินแซนด์วิชใช่ไหมหมอก็เลยให้กินแซนด์วิชทูน่า
แซนด์วิชทูน่า
ใช่
ใส่มายองเนส
แต่ไม่ค่อยกินนะของเซเว่น
อ๋อสายสุขภาพก็มา เซเว่นกินแต่ไข่ต้ม
ชีสเซเว่นไม่ดี
อ๋อเดี๋ยวผมจะไปลองซานตาเฟ่ดู
เราซื้อทั้งทีเราก็ ชีสไม่ดี
สิบห้าครั้งขึ้นหนึ่งช้าๆไป สอง หายใจเข้าหายใจออกสามไม่ธรรมดา สี่โอ้โหดูจะหมดแล้วเนี่ยห้าไปมาช่วยมา หายใจเข้าหายใจออกหก เจ็ดไป แปดไม่เจอกันนานแรงเยอะเหมือนเดิมนะเนี่ยเก้า สิบ สิบเอ็ดอีกครั้งหนึ่งพอกระตุกละ โอเคพอเอาขาวาง อันนี้คือหนักละ ถ้าเล่นสิบสองแล้วตัวสั่นแสดงว่าหนัก นะครับแต่ให้ให้ชินกับน้ำหนักนี้ไปก่อน ไหวนะครับกลับไปทำงานต่อไหม
จริงถ้าหมดแขน
โอเคโอเค ก็เห็น
ไม่ได้แบบ
ก็ช่วงแรกเวลาพี่มาเทรนพี่บอก พิมพ์งานไม่ได้
ไม่
กลับไปพิมพ์งานไม่ได้ อีกรอบหนึ่งทำแต่ให้นาทีหนึ่งให้พักนาทีหนึ่ง
จริงๆไปซื้อถุงมือมาให้ แต่มันเป็นสีชมพูมัน
ไม่เป็นไรเลยไม่มีใครสนใจหรอก นี่แคร์ภาพลักษณ์ด้วย
อยากมีได้
ต่ำๆไปหนึ่ง ลงมา สองมีถุงมือแต่ไม่ใช้ สาม สี่หายใจเข้าหายใจออกห้า หกเอาสิบครั้งป่ะ เจ็ด มันจะน้อยไปเปล่าแปด เก้าอีกครั้งหนึ่งมาช่วยอยู่ โอเคพอ อะไรที่มันใช่ของเราก็เป็นของเรา